อย่าลามาเด้อทุกคน ฝังเข็มไมเกรน หมอฝังเข็มไมเกรนให้ค่ะ หมอมาบ้านเลย หมอฝังเข็มไมเกรนให้จ้า มีคลินิกเปิดอยู่ลาดพร้าว 68 จ้า เพื่อนๆ สนใจก็ทักพิมพ์เข้าว่า ว่านเจี้ยนคลินิกเด้อทุกคน ลาดพร้าว 68 ผู้ใดสนใจอยากไปฝังเข็มรักษาต่างๆ แล้วแต่อาการ ไปบอกคุณหมอเอาเด้อทุกคน ยายเป็นไมเกรน ยายเป็นไมเกรน ยายก็เลยฝังเข็มรักษาไมเกรน ฝังมาสี่รอบแล้ว ดีขึ้น มันดีขึ้น มันบ่ปวดนะทุกคน มันบ่ปวด อันนี้ฝังแล้วก็กระตุ้นไฟฟ้า มันก็สิตุ๊บตุ๊บตุ๊บเบาๆ ตุ๊บตุ๊บเบาๆ เฮ็ดให้เฮาแบบสบายนะทุกคน สบาย บ่ต้องกินยา ฝังเข็มกระตุ้นกล้ามเนื้อ กระตุ้นเส้นเลือด ฝังสี่เทื่อแล้วดีขึ้นอยู่ทุกคน ฝังเข็มไมเกรน เฮาปวดขาปวดแข้งปวดตรงใดก็คุณหมอฝังให้ได้เด้อ ยายก็เคยปวดขามาก่อน ปวดขาละชา ชาลงไปฮอดปลายขาพุ้นทุกคน ปลายตีนพุ้น ขออภัยเด้อที่เว้าบ่เพราะ ฝังสามครั้งบ่หาย เพราะว่ายายเพิ่งเป็น ยายเพิ่งปวดขาเพิ่งเป็น มันก็เลยหาย อันนี้ไมเกรนยายเป็นมาเป็นปีแล้วล่ะ เป็นปีแล้ว ไปกินยานำหมอก็บ่หายเนาะ ก็บ่ได้แบบว่ากินยานำหมอรักษาโดยตรง ยาแก้ปวดธรรมดา บ่ได้รักษากับหมอโดยตรง ส่วนมากก็กินยาแก้ปวดธรรมดา บัดทีนี้ก็เลยมารักษานำคุณหมออ้อมนี่ เลยรักษาเป็นกิจจลักษณะ มันก็เลยดีขึ้นทุกคน ซุเทื่อมันสิปวดแบบบ่หนาวบ่ร้อน มันก็สิปวดขึ้นมาเลย มันก็สิบีบขมับเฮาขึ้นมาเลยนะทุกคน พอฝังสี่เทื่อแล้วกระตุ้นไฟฟ้าพร้อม มันก็ดีขึ้น มันก็บ่ปวด มันก็บ่ปวด แต่ว่ามันก็ยัง ถ้าบางครั้งมันก็ยังมีอาการแบบบีบขมับเฮาอยู่ ก็ฝังไปเรื่อยๆ ทุกคน ฝังจนกว่ามันจะหาย แต่ว่ามันก็